สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับการแบ่งปันข่าวสารของชิบะอินุค่ะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะยังคงเกาะติดตามหัวหน้านักพัฒนาและทีมงานของชิบะค่ะซึ่งมีข่าวเปิดเผยออกมานะคะว่านะคะหัวหน้านักพัฒนาก็มีการพูดคุยในกลุ่มเทเลแกรมนั่นเองเขาบอกว่าภายในนะคะเดือนพฤษภาคมค่ะจะเห็นนะคะชิบะเรียมเปิดตัวนั่นเองนะคะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูข่าวนี้กันค่ะนอกจากนี้นะคะก็มีการอัปเดตทีมงานที่ร่วมกันสร้างหรือนะคะกำลังอัปเกรดกำลังเตรียมตัวที่จะเปิดชิบะเรียมก็มีการแบ่งปันเช่นเดียวกันค่ะเพราะชิบะนะคะมีการรวม กันทำงานนะคะร่วมกันทำงานของนะคะพันธมิตรนั่นเองมาร่วมกันเพื่อที่จะทำ แอล สอง นะคะเพื่อนเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะก็มีการแบ่งปันและทวิตเช่นเดียวกันค่ะนอกจากนี้ค่ะเราจะไปเกาะติดตามสถานการณ์ของ Metaverse ด้วยนะคะอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่น่าจับตาและข่าวอื่นๆค่ะนะมีทั้งข่าวปาวานค่ะเคลื่อนไหวเหรียญอีกแล้วนะจะเตรียมขายหรือไม่นะคะเพราะมันยังคงมีการเตรียมที่จะประกาศตัวเลขเศรษฐกิจ และก็นะคะการประชุมของเฟดในอาทิตย์หน้านั่นเองช่วงนี้ปลาวาฬค่ะมันมีทั้งสองส่วนค่ะส่วนที่เตรียมขายกับส่วนที่เตรียมที่จะซื้อค่ะก็มีการเคลื่อนไหวนะคะเพื่อนเดี๋ยวเราไปดูค่ะเคลื่อนไหว เหรียญชิบะถึงหนึ่งกว่าล้านล้านชิบะค่ะเคลื่อนไปมาระหว่างกระเป๋าและกระดานเทรดนั่นเองนะคะนอกจากนี้ก็มีข่าวอื่นๆที่เกี่ยวกับชิบะด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปเกาะติดตามสถานการณ์การเคลื่อนไหวของข่าวสารของชิบะทั้งหมดค่ะนี่ก็คือคลิปสำหรับคลิปในวันนี้นะคะก่อนที่จะไปติดตามนะคะคลิปนี้ไม่ใช่เป็นการแนะนำในการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะคะ สิ่งสำคัญเพื่อนๆหรือนะท่านใดเป็นมือใหม่นะก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนนะคะอย่าลืมความรู้เสมอค่ะรู้ทั้งโครงสร้างพื้นฐานและรู้เชิงเทคนิคเพราะทั้งสองอย่างจะช่วยลดความเสี่ยงให้กับเรานั่นเองและสองอย่าลืมเรื่องการบริหารจัดการทางการเงินเราค่ะเกี่ยวกับความเสี่ยงนั่นเองก็คือการนะกระจายความเสี่ยงไว้และสุดท้ายก็คือข่าวสารทุกอย่างที่จะเกี่ยวข้องกับการลงทุนของเรานะคะนี่ก็คือคำเตือนเสมอนะคะเราไปดูสภาพของตลาดกันค่ะตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะบิตคอยค่ะตอนนี้บิตคอยก็นะตั้งแต่ช่วงกลางวันนะคะบิตคอยก็มีการเทนะคะพูดง่ายๆก็คือดาวลงและหลังจากนั้นค่อยๆนะคะดันขึ้นไปกันเพื่อนดันขึ้นไปสูงสุดวันนี้นะคะเก้า สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย กว่าค่ะและตอนนี้ก็ดาวลงมาเล็กน้อยค่ะยังอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน อยู่นะคะเพื่อนยังไม่ตก นะยังไม่ตกต่ำกว่า สองหมื่นเก้าพัน ฉะนั้นรอจับตาดูในโซนของเอเชียค่ะ เพราะตอนนี้เป็นโซนของของเอเชียจะมีการดันราคาขึ้นไปเหนือ สองหมื่นเก้าพัน ไปแตะ สามหมื่น ได้หรือไม่นะคะ แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะคะ วันพรุ่งนี้ยังคงมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจอยู่แต่ไม่ค่อยแรงแล้วนะคะ พรุ่งนี้จะเป็นการประกาศในเรื่องของการยื่นสวัสดิการนะคะเพื่อนเดี๋ยวถ้าดิฉันจำผิดพลาดต้องขออภัยนะคะ เอาเป็นว่าวันพรุ่งนี้ยังคงมีการประกาศตัวเลขอยู่นะคะ ซึ่งอาจจะไม่ค่อยส่งผลเท่าไหร่อย่างวันนี้ค่ะ ก็มีการประกาศตัวเลขนะคะสำคัญทางเศรษฐกิจปรากฏว่าตัวเลขออกมาดีนะคะ ก็ทำให้บิตคอยน์ค่ะนะจากที่ดาวลงทุบลงไปตั้งแต่เมื่อวานนี้ตอนเช้าก็ยังแดงอยู่เลยค่ะ ปรากฏว่าพอมีการประกาศตัวเลขนะคะ ก็นะราคาก็พุ่งขึ้นและวันนี้ตลาดหุ้นก็เขียวขจีค่ะนะก็ทำให้บิตคอยน์ดันขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ ตอนนี้บิตคอยน์ก็บวกอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เรามาดูชิบะอินุค่ะ ชิบะอินุตอนนี้นะคะ ราคาก็นะไม่ค่อยขยับเท่าไหร่ค่ะ ยังติดลบอยู่ด้วยซ้ำไปนะคะ ตอนนี้ชิบะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ขึ้นค่ะ บิตคอยน์พุ่งแล้วแต่ชิบะนะ วันนี้ก็วิ่งอยู่ในกรอบค่ะ อยู่ในระหว่าง หนึ่งศูนย์สี่ และตอนนี้ก็ดาวลงมาอยู่ที่ หนึ่งศูนย์สอง แล้วนะคะเพื่อนนะ หากดูภาพของชิบะก็จะวิ่งอยู่ระหว่าง หนึ่งศูนย์ อยู่นะคะเพื่อน หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะคะนะ ฉะนั้นก็ต้องดูวันพรุ่งนี้ ถ้าข่าวมันออกมาไม่ดีนะคะ หรือปาวานเล่นรอบ รายใหญ่เล่นรอบ ดันหลอกนะ ดันบิตคอยน์ขึ้นหลอกแล้วก็ทุบลงมาอีก ก็อาจจะทำให้ชิบะค่ะ วิ่งอยู่ หนึ่งศูนย์ หรือไม่ก็อาจจะลดศูนย์อีกครั้งได้นะคะเพื่อน สำหรับใครรอเก็บของก็ลองวางแผนดูค่ะ เพราะอะไร วันพรุ่งนี้ยังมีประกาศตัวเลขและอาทิตย์หน้าคือช่วงประมาณวันที่สองค่ะ ก็จะมีการประกาศนะคะ ปรับมีการประชุมของเฟกนั่นเองก็คือประมาณวันอังคารค่ะ จับตาดูนะคะ อังคารอาจจะผันผวนสูงมากค่ะนะ ถ้า เฟกประชุมออกมาทิศทางไม่ดีก็อาจจะทำให้บิตคอยน์ทุบลงมารวมถึงชิบะก็อาจจะไปที่ศูนย์ห้าตัวได้นะคะเพื่อนหากใครจะเก็บของก็ลองบริหารจัดการทางการเงินของเราดูค่ะ แบ่งไม้เก็บค่ะ นี่ก็คือสถานการณ์ของชิบะตอนนี้แรงของชิบะยัง อยู่ นะยังอยู่ตำแหน่งเดิมค่ะ ก็คือ สิบห้า ค่ะ ส่วนนะคะตอนนี้นะคะ เม็ดเงินการเทรด ลดลงมาแล้วนะคะ เหลือ หนึ่งร้อยหกจุดหกหนึ่ง ล้านค่ะ ช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะ นะ ส่วนเม็ดเงินที่อยู่ในตลาดอยู่ที่ หกจุด ศูนย์สี่ billion ค่ะ นี่ก็คือสถานการณ์ราคาของชิบะอินุค่ะ เราไปดูอารมณ์นักลงทุนค่ะ ตอนนี้อารมณ์นักลงทุนไม่ได้กลัวนะคะ ถ้าดูผ่านนะคะ Fear and Greed Index ของนะคะ Bitcoin นั่นเอง ขึ้นไปแล้วค่ะ อันดับที่ หกสิบสี่ แล้วจากเมื่อวานนี้ ห้าสิบ กว่านะคะ นั่นหมายความว่านักลงทุนค่ะ พอเห็นการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจวันนี้ค่ะ บวกเมื่อวานนี้ลบนะคะ เราจะเห็นเมื่อวานนี้ถูกทุบลงมาเพราะลบนั่นเอง แต่วันนี้บวกค่ะ ก็ดันขึ้นค่ะ ฉะนั้นโอ้โห ช่วงนี้ตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยมันคือจิตวิทยาของตลาดหรือไม่มีทุกเดือนค่ะ และก็มีประกาศทุกอาทิตย์เช่นเดียวกันค่ะเขย่า คนกลุ่มไหนรู้ไหมคะทำไมเจตนาเขาให้มีทุกอาทิตย์ค่ะ มีทุกอาทิตย์และก็มีทุกเดือน เพราะนักลงทุนเล่น long เล่น short กันค่ะเพื่อนๆ ฉะนั้นคนเล่น long เล่น short ก็คาดการณ์ว่ามันจะขึ้นต่อค่ะ มันก็ทุบมาซะอย่างนั้นน่ะ ก็ทำให้คนพอร์ตแตกนั่นเองนะ ตอนนี้มันก็ดันขึ้นไปอีกแล้วนะ คนก็เล่น long ต่อค่ะนะ ดิฉันก็ไม่ได้ตั้งอะไรเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ นะ เล่นแบบภาพกว้างหน่อยค่ะ ดิฉันไม่ได้เล่นแคบนะคะ เล่นยาวหน่อยค่ะ ถ้าเล่นแคบไม่ไหวค่ะ เหนื่อยนะ เล่น เล่นกับเขาเช่นเดียวกันค่ะ แต่เล่นด้วยเงินไม่สูงค่ะ เป็นแค่การฝึกเรียนรู้เชิงเทคนิคเฉยๆนะคะ เล่นด้วยเงินกระจี๊ดหนึ่งค่ะ เราไปดูต่อค่ะนะ ท่านนี้ก็เป็นนะทีมงานการอัปเกรด ชิบะเรียมเนสนั่นเองนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของทีมงานของชิบะเรียมนะคะ ก็เหมือนกับ ชิบะเรียมเนี่ยในการที่อัปเกรดเป็น layer ที่สอง ก็มีพันธมิตรเข้ามาร่วมปาร์ตี้ด้วยนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือทีมนี้ค่ะ ก็ Now Node นั่นเอง เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านบล็อกเชนค่ะ ก็เข้ามาเป็นพันธมิตรทำงานกับชิบะด้วย เขาก็มีการแบ่งปันนั่นเองนะคะ ว่าตอนนี้มีความพร้อมแล้วนะคะ คุณไม่จำเป็นต้องมาพร้อมกับเขา พวกเขาพร้อมอยู่นะคะ ประมาณนี้นะคะ ดิฉันก็แปลสไตล์ดิฉันนะคะ ก็บอกว่าเนื่องจากวิศวกรของเรานะคะ ดำเนินการเพื่อให้เปิดตัวชิบะ นะ ชิบะเรียมเน็ตนั่นเองนะ อย่างราบรื่นและรวดเร็ว การเริ่มต้นสร้างจึงเป็นเรื่องสำคัญ เขาบอกว่าใจเย็นๆค่ะ เพราะชุมชนตามเขาอยู่นั่นเองนะ อยากให้มีการเปิดตัวไวๆ เพราะตอนนี้ราคามันดาวลงอยู่ค่ะ ก็ไปเร่งเมื่อไรจะเปิดชิบะเลียม ดิฉันบอกก่อนนะคะ แม้จะเปิดตัวชิบะเลียมค่ะ แต่หากสภาพใหญ่ยังไม่เอื้อค่ะ ราคาก็ยังไม่ ยังไม่ค่อยปั่นขึ้นเท่าไหร่ ปาวานไม่กล้าปั่นแรงค่ะนะ เพราะโปรเจกต์ต่างๆ มันไม่ใช่ว่าเปิดโปรเจกต์ปุ๊บ ราคามันจะพุ่งเลยนะคะ อย่างเช่น Metaverse มันก็ยังไม่พุ่งเลยค่ะ พอมันเปิดปุ๊บ มันก็ต้องมีกระบวนการสร้างภายในของมันอีกนะคะ ฉะนั้นมันก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปของมัน แต่หากเข้าสู่กระทิงเนี่ย ตรงนี้มันจะวิ่งแรงกันเพื่อนนะโปรเจกต์มันแค่เป็นอนาคตค่ะการเติบโตของชิบะเลียมและก็ช่วยเผาในอนาคตแต่หากเข้าสู่กระทิงตรงนี้มันไม่สนใจแล้วโครงสร้างพื้นฐานเพราะคนที่ปั่นคนที่ปั๊มคนที่ทำให้ราคาพุ่ง คืออะไรนักลงทุนรายย่อยค่ะปาวานปั๊ม ให้กับรายย่อยเข้ามาเก็บเข้ามาซื้อและรายใหญ่ นะปลาวาฬจะปั๊มได้มันต้องเอื้อค่ะกระแสเอื้อข่าวเอื้ออะไรก็ดีไปหมดค่ะมันสร้างข่าวง่ายค่ะ และ เขาถึงจะปั๊มค่ะช่วงนี้เขาไม่ปั๊มนะคะเพื่อนนะปั๊มและเหนื่อยค่ะเพราะจะโดนนะรายใหญ่เช่นเดียวกันค่ะขายใส่นั่นเองเขาจะไม่ปั๊มกันค่ะนะยกเว้นกระทิงค่ะเพื่อนฉะนั้นจับตาดูต่อไปค่ะ ท่านนี้เขาบอกใจเย็นๆไม่ต้องห่วงชิบะเลียมเบต้าเปิดแน่นอนนะตอนนี้ทดสอบระบบไปก่อนนะ ชิบะเนสค่ะเปิดแน่นอนค่ะรอนะคะเราไปดูต่อนะคะท่านนะทวิตทางการของ Metaverse ค่ะดิฉันก็เพิ่งเข้าไปแอดไว้เช่นเดียวกันค่ะตอนที่เปิดใหม่ๆยังมีคนติดตามหลักพันอยู่เลยค่ะตอนนี้คนติดตามเป็นหลักหมื่นไปแล้วนะคะเพราะคนจับตาดูนั่นเองในเรื่องของเงินรางวัลค่ะ หากเราต้องการได้รับเงินรางวัลนะคะเพื่อนให้นะให้เข้าไปกด กดติดก็คือกดติดตามและก็รี รีทวิตค่ะนะเขาจะสุ่มเอานั่นเองนะคะซึ่งใครจะได้เราไม่รู้นะคะเพื่อนดิฉันก็ไม่ได้สนใจค่ะแต่ก็ไปติดตามเพื่อจะติดตามโปรเจกต์ Metaverse โลกแห่งอนาคตค่ะ เขาก็บอกว่าจะหมดเขตวันที่สามสิบเมษายนเกี่ยวกับเกมให้นะเกมที่แจกที่ดินกันเพื่อนเราไปดูต่อค่ะหัวหน้านักพัฒนาค่ะก็มีการเปิดเผยนะคะเพื่อนๆนะเปิดเผยในที่นี้เราต้องตามต่อนะคะว่ามันมันจะเป็นไปได้หรือไม่นะคะอย่างที่ก่อนหน้านี้เขาเคยทวิตไว้นะคะเพื่อนว่าชิบาเรียมเปิดก่อนเดือนพฤษภาคมนะคะตอนนั้นเขาทวิตไว้ช่วงประมาณเดือนมกราคมกุมภาพันธ์และก็เปิด จริงค่ะแต่เป็นเปิดรุ่นเบต้าค่ะตอนนี้นะคะพฤษภาคมมันจะเป็นการเปิดแบบเต็มรูปแบบหรือไม่ตรงนี้ก็ต้องจับตาดูนะคะเรามาดูนะคะคู่สามารถกล่าวว่าชิบะเลียมจะเผยแพร่ก่อนเดือนพฤษภาคมนะคะ ชิบะหัวหน้าผู้พัฒนานะคะซาโตชิคุซาม่าได้เปิดเผยว่าชิบะเลียมซึ่งเป็นเครือข่ายนะ layer ที่สองของคริปโตเคอเรนซีที่คาดการไว้มากจะเปิดตัวก่อนเดือนพฤษภาคมนะคะคุซาม่าเปิดเผยเรื่องนี้เพื่อตอบสนองต่อชมาชมาเอ่อสมาชิก ชุมชนของชิบะ ที่บอกใบ้ว่าชิบะเลียมจะถูกปล่อยในวันนี้ตามภาพหน้าจอที่แบ่งปันนะคะ นะผู้มีอิทธิพลของชิบะก็นะส่วนใหญ่ก็นำมาเผยแพร่นั่นเองนะคะบอกชุมชนนั่นเองนะคะฉะนั้นเขาจะเปิดจริงหรือไม่เราก็ตามเพราะที่ผ่านมาเขาก็มักจะส่งคำใบ้ต่างๆค่ะแต่คำใบ้นั้นก็ไม่ได้สื่อว่าเป็นชิบะเลียมจะเปิดออกมาตามนั้นจริงนะคะเพราะหลายครั้งค่ะเขาก็ไม่ได้เปิดตามนั้นนั่นเองนะคะฉะนั้นเราก็ต้องจับตาดูค่ะว่าเขาจะเปิดก่อนพฤษภาหรือไม่เพราะนี่มันก็กำลังจะสิ้นเดือนเมษายนแล้วเหลืออีกสองวันเองนะคะเพื่อน คำพูดของหัวหน้ากุซาม่าก่อให้เกิดปฏิกิริยาของสมาชิกในชุมชนชิบะซึ่งไม่สามารถระงับความตื่นเต้นได้หลังจากรู้ว่าชิบะเลียมสามารถเปิดตัวได้ภายในสองเดือนข้างหน้านะคะเพื่อนฉะนั้นก็ดูต่อไปค่ะเพราะตอนนี้ใกล้จะสิ้นสุดนะแล้วนะคะเพราะเดือนพฤษภาคมก็คือเดือนหน้านะคะเรามาดูต่อค่ะข่าวนี้พูดถึงชิบะเป็นหนึ่งในคริปโตที่มีการซื้อขายมากที่สุดค่ะในกระดานเทรดนะฮ่องกงฮ่องกงนั่นเองนะคะเราไปดูนะคะชิบะได้รับความนิยมใน CoinEx เนื่องจาก Exchange เป็นสักขีพยานในการเพิ่มปริมาณการซื้อขายของชิบะค่ะ นะนอกจากนี้ค่ะในข่าวยังบอกนะคะว่าชิบะได้ไต่ ขึ้นสูง ที่นะไปอยู่อันดับที่สี่ของรายการ CoinEx ของสิบสกุลเงินดิจิตอลที่มีการซื้อขายมากที่สุดในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะตามข้อมูลจาก CoinMarketCap ผู้ใช้ในตลาดแลกเปลี่ยนในฮ่องกงได้ซื้อขายชิบะมูลค่า นะ มูลค่าถึงเจ็ดร้อยห้าสิบสองนะคะ อ่าขออภัย เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพันสิบสาม ดอลลาร์ค่ะนะนี่ก็คือการซื้อขายในหนึ่งวันนะคะเพื่อน การซื้อขายของชิบะคิดเป็น สองจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของการซื้อขายทั้งหมดในการแลกเปลี่ยนในวันที่ผ่านมาผู้ใช้ CoinEx ได้แลกได้แลกเปลี่ยนกับสินทรัพย์ดิจิตอลมูลค่า สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ก็คือ สามสิบเจ็ดจุดสี่เจ็ด ล้านดอลลาร์บิตคอยน์ยังคงครองตำแหน่งสูงสุดในสกุลเงินที่มีการซื้อขายนะคะนี่ก็คือข่าวสารค่ะเราไปดูข่าวอื่นต่อเลยค่ะข่าวนี้นะคะได้พูดถึงการสนับสนุนค่ะ การสนับสนุนชิบะนะคะที่ประกาศโดยแอปคริปโตนั่นเองนะคะชิบะนะคะบอกได้เลยค่ะมีนะผู้สนับสนุนค่อนข้างเยอะมีปลาวาฬนะทั้งกระดานเทรดและไม่ใช่ กระดานเทรดมีทั้งกองทุนสถาบันต่างๆค่ะก็มาเก็บชิบะอย่างต่อเนื่องค่ะและกระดานเทรดต่างๆค่ะก็มักจะสนับสนุนชิบะอยู่แล้วค่ะอย่างที่เห็นคือ Binance ก็สนับสนุน คริปโต ดอท คอม ก็สนับสนุนและก็ Robinhood ที่นะเข้ามาเก็บใหม่ค่ะรายใหม่ค่ะ จริงๆรายที่เข้ามาเก็บนะใหม่นะคะ เมื่อปีที่แล้วก็จะมี Robinhood ค่ะ ก่อนหน้านี้ก็จะเป็น คริปโต ดอท คอม สอง บริษัทเนี้ยเก็บในปีเดียวกันค่ะ ต้นปีกับปลายปีนั่นเองนะคะ ระหว่างกลางปีค่ะนะโร โรบิฮูดเนี่ยเข้ามาช่วงกลางปีเมื่อปีที่แล้ว คริปโตต้นปีค่ะ ก็คืออยู่ในปีเดียวกันนั่นเองนะคะ ส่วน Binance กับนะคะอ่า Coinbase นะเขา list เข้าไปก่อนแล้วนะคะ น่าจะช่วงช่วงที่เปิดตัวด้วยซ้ำไปนะคะ เรามาดูต่อนะคะ ข่าวนี้พูดถึงเทนะโทเค็นระบบนิเวศชิบะค่ะ ก็มีเหรียญชิป เหรียญบอล เหรียญริชนะคะ ยังคงได้รับความสนใจจากกระดานเทรดคริปโตนะคะ นะ ที่อาจจะมีการ list เพิ่มเติมเข้าไปอีกนะคะนะข้อมูลของบล็อก อ่า BlockBank แอปธนาคารคริปโตนะคะของ อ่าของคริปโตโนแบ็ก อ่า banking นะแบบ all in one นะได้ขยายการรองรับชิบะ เพียงไม่กี่วันหลังจากแสดงรายการชิบะเข้าไปในคริปโตนะคะ แอปคริปโตกล่าวว่าตามคำขอของชุมชนแอปได้ตัดสินใจที่ list นะชิปชิปใน ในโปรแกรม list box นะ block อ่า BlockBank ผู้ผู้ใช้จะสามารถรับดอกเบี้ยจากชิปได้แล้วนะคะ นี่ก็คือการอัปเดตนะคะ เราไปดูข่าวอื่นต่อนะคะ ข่าวนี้ก็มีการแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่อง No Payment เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งดิฉันก็แบ่งปันไปเมื่อวานนี้แล้วนะคะ ว่าเขามาเป็นพันธมิตรกับชิบะนั่นเองนะคะ เรามาดูข่าวนี้ค่ะ ข่าวนี้ผู้ถือชิบะนะคะในกระดานเทรดของ Coinbase นะคะ ได้แสดงความคิดเห็นนะคะ นะในเรื่องของช่วงตลาดนี้ค่ะ ว่าเป็นตลาดหมีแต่เขายังคงถืออยู่นะคะเพื่อนเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาข่าวกันค่ะ เวลาถือครองเฉลี่ยค่ะ ในข้อมูลผู้ที่ถือครองชิบะนะคะ เรามาดูข้อมูลใน Coinbase นะคะ ดิฉันเองก็ถืออยู่ใน Coinbase กับ Binance dot ยู เอส เอ นะคะ ในข้อมูล Coinbase แลกเปลี่ยนคริปโตยอดนิยมนะคะ ก็คือชิบะเนี่ยเป็นคริปโตยอดนิยมค่ะ นะมียอดนิยมได้ถึงยี่พูดง่ายๆถือนะนักลงทุนถือ สองร้อยห้าสิบ วันค่ะ เวลาถือครองเฉลี่ยคือจำนวนวันที่นักลงทุนเก็บ ทรัพย์สินของตนไว้ในการแลกเปลี่ยนก่อนที่จะขายหรือย้ายยังกระเป๋าเงินภายนอกค่ะ อย่างดิฉันก็ยังคงเก็บอยู่ที่ใบนะอยู่ที่กระดานเทรดอยู่ค่ะ ยังไม่ได้ย้ายย้ายแค่เล็กน้อยมากค่ะ อ่าเรามาดูต่อนะคะ ยิ่งไปกว่านั้นเวลาเฉลี่ยสำหรับชิบะบน Coinbase นั้นนานกว่าเวลาสำหรับสินทรัพย์คริปโตยอดนิยมอื่นๆนะ Bitcoin Ethereum จากการแลกเปลี่ยนค่ามัธยัสถ์ ค่ามาตรฐานของเวลาถือครองที่สูงสุดนะที่ชี้ไปที่แนวโน้มแนวโน้มสะสมนะพูดง่ายๆคือตอนนี้นักลงทุนก็เริ่มมาเก็บสะสมชิบะค่ะ อย่างดิฉันเองก็เก็บสะสมทุกเดือนค่ะ บางเดือนนะคะ เก็บทุกอาทิตย์ก็มีถ้าราคามันถูกนะคะเพื่อนเราไปดูต่อนะคะ เราไปดูข่าวนี้ต่อค่ะ ข่าวนี้นะเหรียญชิบะกว่า หนึ่ง ล้านล้านชิบะค่ะ ถูกทิ้งนะคะ พูดง่ายก็คือถูกโอนไปยังกระดานเทรดค่ะ ก็คือนะกระดานเทรดของคริปโตนะคะ พร้อมที่จะปั่นหรือเท ตรงนี้ก็ต้องมาดูค่ะ ปั่นขึ้นหรือเทนะคะ กลุ่มหมีใหญ่ของชิบะมูลค่าหลายล้านหลายล้านล้านดอลนะหลายล้านดอลลาร์ในช่วงที่ตลาดเกิดความวุ่นวายนะคะ เมื่อวานนี้โทเค็นชิบะนะคะ มากกว่า หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านนะคะ ถูกขายโดยนักลงทุนรายใหญ่ค่ะ ตามรายงานของ In Into the Box ค่ะ เรารู้อยู่แล้วนะคะ มีนะ กระดานเทรดที่ยักษ์ใหญ่นะคะ ที่ได้รับผลกระทบต่อจาก เอฟ ซี เอ็กซ์ ล่มสลายค่ะ และเขาล้มละลายนะคะ และเขานะข้อตกลงระหว่างเขากับ Binance มันยุติไปนั่นเอง และเขาก็มีการเคลื่อนไหวนะคะเพื่อน ก่อนหน้านี้เขาก็มีการโอนเหรียญเข้ากระดานเทรดด้วยนะคะ ฉะนั้นอาจเป็นไปได้คือนะกระดานเทรดหรือบริษัทที่ล้มละลายรายนี้ก็ได้ที่เตรียมจะขายของครั้งใหญ่นั่นเองนะคะ และก็ทยอยขายที่ผ่านมานะคะ นั่นคือในมุมมองส่วนตัวของดิฉันนะคะ ฉะนั้นค่ะ ชิบะอาจจะมีการเทขายเกิดขึ้นนะ ตามข้อมูลที่เขารายงานอยู่นี้ค่ะ เพื่อนอาจจะค่อยๆทยอยขายเราเห็นว่าชิบะไม่ไปไหนเลยนะคะ ไซด์เวย์ออกข้างแล้วก็ดาวลงอย่างต่อเนื่องนั่นเอง เพราะมีการเทขายของรายใหญ่ค่ะ และก็มีปลาวาฬนักลงทุนที่เห็นโอกาสก็เข้าไปเก็บ จะสังเกตนะคะว่ามีรายใหญ่เทขายแต่ก็มีรายใหญ่เช่นเดียวกันค่ะ เข้ามาเก็บและรายใหญ่ที่เข้ามาเก็บส่วนใหญ่ก็เป็นกระดานเทรดเช่นเดียวกันอีกนะคะ ฉะนั้นค่ะช่วงนี้ชิบะหมีครองตลาดอยู่นะคะ นอกจากนี้ค่ะจับตานะคะ เจ้านี้คือเพิ่งเทไป หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านชิบะค่ะ แต่นะมันเป็นการรวมๆหลายๆรายนั่นเองที่เทขายนะคะ แต่มันจะมียอดนะคะเหรียญค่ะที่อยู่กับนะวียาเกะนะคะ ซึ่งล้มละลายถึง สามจุดหนึ่ง ล้านล้านค่ะ ที่ผ่านมาเขาก็ทยอยขายนะคะเพื่อน ฉะนั้นจับตาดูของเขายังเหลืออยู่นะคะ ค่อนข้างสูงอยู่นะ ซึ่งเขาจะขายเมื่อไหร่ตรงนี้ต้องจับตาดูค่ะ เรามาปิดท้ายด้วยข่าวนี้ค่ะ ข่าวนี้เป็นนะคะ เป็นแบงค์ ให้บริการลูกค้าค่ะ เป็นแบงค์ในกลุ่มของโซนยุโรปอยู่ในประเทศของออสเตรเลียนั่นเองนะ เขานะได้ให้บริการสินทรัพย์ดิจิตอลและเหรียญหนึ่งในนั้นก็มีชิบะอยู่ด้วยนะคะเพื่อนนะ แน่นอนค่ะ ส่วนใหญ่จะมีเหรียญใหญ่ก็คือ Bitcoin เอฟ อาร์ พี นะ Ethereum นะคะ และก็ชิบะ และมีเหรียญอื่นๆอีกนะคะ ส่วนใหญ่จะติดอยู่ในท็อป ห้าสิบ อันดับแรกๆค่ะเพื่อน ก็คือแบงค์นี้ค่ะ แบงค์ที่ชื่อนะคะ ลาฟีเซนนะคะถ้าเรียกชื่อผิดต้องขออภัยนะคะลาฟีเซนนะคะถ้าสะกดผิดต้องขออภัยเป็นธนาคารมีเป้าหมายที่จะอำนวยความสะดวกสะดวกผ่านความร่วมมือกับนะคะบิต นะ Bitpanda นะซึ่งเป็นแพลตฟอร์มการซื้อขายของสสหภาพยุโรปที่รองรับสินทรัพย์ดิจิตอลมากมายค่ะเช่น Bitcoin Shiba และก็นะคะ เอ็กซ์ อาร์ พี ค่ะก็คือเขาทำข้อตกลงกันนั่นเองเพื่อที่จะให้บริการสินทรัพย์ดิจิตอลกับลูกค้าของเขานั่นเองนะคะดิฉันก็สรุปให้อย่างนี้นะคะเพื่อนนี่ก็คือข่าวสารสำหรับคลิปในวันนี้ที่เกี่ยวกับชิบะอินุค่ะฉะนั้นจับตาดูอาทิตย์นี้ดิฉันก็คาดการว่าวันพรุ่งนี้ไม่น่าจะแรงเท่าไหร่นะดิฉันก็ขอให้ราคามันพุ่งขึ้นนะคาดการณ์นะคะเป็นมุมมองส่วนตัวเท่านั้นนะคะว่าพรุ่งนี้น่าจะ ตลาดหุ้นน่าจะบวกค่ะปิดบวกนั่นเองนะคะและก็นะคะคริปโตก็น่าจะพุ่งบวกเช่นเดียวกันค่ะและก็ไปรอนะคะจับตาดูค่ะเสาร์อาทิตย์มันคงจะพักตัวค่ะไซด์ sideway ออกข้างขึ้นขึ้นลงลงไม่แรงนะคะ เพื่อรออะไรรอประชุมของเฟดในอาทิตย์หน้าวันอังคารวันพุธค่ะเพราะทั้งตลาดหุ้นและตลาดคริปโตค่ะ ส่วนใหญ่เลยค่ะนะ มันจะดาว ลงหรือจะขึ้นก็อยู่ที่การประชุมของเฟดในอาทิตย์หน้าด้วยนะคะนี่ก็คือสำหรับข่าวสารในคลิปในวันนี้ค่ะวันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆอย่าร่วมแสดงอย่าลืมร่วมแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับดิฉันในการทำคลิปต่อไปค่ะทุกคอมเมนต์ค่ะทุกสติกเกอร์ที่เพื่อนๆนะ ได้ ส่ง หรือแสดงไว้ที่ใต้คลิปนะคะดิฉันก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะและคลิปนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะก็ขอให้ทุกท่านลงทุนประสบความสำเร็จค่ะสวัสดีค่ะ